สวัสดีเด็กผีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยช่องเด็กซ่าแมนยูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าด้วยนะครับ เริ่มต้นด้วยข่าว หลังการให้สัมภาษณ์แบบเปิดอกในรายการของพิธีกรฝีปากกล้าที่ชื่อเพียสมอร์แกนของโรนัลโดโดยผู้โจมตีทั้งเหล่าผู้บริหารของสโมสรและผู้จัดการทีมอย่างเอริก เทนฮาก ก็อย่างที่เห็นครับแฟนบอลส่วนใหญ่เลือกที่จะยืนอยู่ข้างเอริก เทนฮากและสโมสรมากกว่าเพราะมองว่าทั้งหมดที่โรนัลโดพูดไปนั้นขาดความเป็นมืออาชีพและดูหมิ่นสโมสร แต่จะมีสักกี่คนครับที่กลับมาเจาะทีละประเด็นของคำพูดโรนัลโดว่าจริงหรือเท็จอย่างไรคลิปนี้แอดจะมาขอเจาะลึกทีละประโยคคำพูดของโรนัลโดว่าตรงไหนจริงตรงไหนเท็จกันนะครับเริ่มจากประเด็นแรกเลยที่พูดถึงเอริก เทนฮากเลยบอกว่าผมไม่นับถือเขาเพราะเขาไม่เคารพผม คือถ้าคุณไม่ให้เกียรติผมผมก็ไม่ให้เกียรติคุณเช่นกันประเด็นนี้ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าภายในแคมป์ผีพวกเขาได้มีการพูดจากันแบบไหนและมีปัญหาส่วนตัวอะไรกันหรือไม่มีแต่เอริก เทนฮากและโรนัลโดเท่านั้นครับที่รู้ความจริงมากกว่าทุกคนแต่เท่าที่รู้ยังไม่มีครั้งไหนนะครับที่เอริก เทนฮากแสดงออกอย่างชัดเจนในที่สาธารณะว่า เขาไม่เคารพต่อคริสเตียโนย้อนไปก่อนหน้านี้ในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับตอนที่โรนัลโดแจ้งสโมสรมาต้องการจะย้ายทีมเอริก เทนฮากก็บอกแค่ว่าถ้าเขาจะไปจริงถ้าเขาจะย้ายไปจริงก็จะไม่ยืนขวางทางเพราะเขานั้นเคารพในการตัดสินใจของโรนัลโดแต่อย่างไรก็ตามครับในมุมของสตาร์โปรตุเกสเขาก็อาจจะตั้งคำถามว่าเอริก เทนฮากให้เกียรติและเคารพต่อเขาจริงหรือไม่เพราะเหตุการณ์ในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่ทีมแพ้ยับเยินต่อทัพเรือใบสีฟ้าและเกมเปิดบ้านชนะสเปอร์นั้นมีบางอย่างที่มันขัดแย้งกัน นั่นคือในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเอริก เทนฮากเลือกไม่ส่งโรนัลโดลงเล่นโดยอ้างว่าเพราะเขานั้นเคารพต่อความเป็นตำนานของนักเตะจึงไม่ส่งโรนัลโดลงไปเล่นในเกมที่ทีมกำลังจะแพ้แบบยับเยิน แต่ต่อมาในเกมที่ผีเปิดรังโอลด์ทราฟฟอร์ดชนะสเปอร์กุนซือชาวดัชแมนเลือกส่งโรนัลโดลงสนามในฐานะตัวสำรองในช่วงท้ายเกมตอนที่ทีมนำอยู่ด้วยสกอร์ สองศูนย์ ซึ่งการส่ง ซี อาร์ เซเว่น ลงสนามไม่น่าจะมีผลต่อแท็กติกอะไรแล้วแต่เป็นการเปลี่ยนตัวเพื่อคั่นเวลาเฉยๆซะมากกว่านั่นคือเหตุผลที่โรนัลโดปฏิเสธลงสนามและเดินออกจากสนามไปจนกลายเป็นดราม่าแรกระหว่างเขาและเอริก เทนฮากครับ ส่วนประเด็นที่สองครับที่โรนัลโดบอกว่าผมถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหักหลังคือผมไม่สนหรอกนะแต่แฟนบอลควรได้รับรู้ความจริงไม่ใช่แค่โค้ชแต่มีอีก สองสาม คนในสโมสรที่ต้องการให้ผมย้ายออกไปผมรู้สึกเหมือนว่าผมกำลังถูกหักหลังบางคนไม่อยากให้ผมอยู่ที่นี่และที่สำคัญไม่ใช่แค่เพิ่งมาเป็นปีนี้มันเป็นมาแบบนี้ตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้วประเด็นนี้แอดมองว่ามันตรงกันข้ามนะกล่าวคือไม่ใช่สโมสรที่ต้องการอยากจะให้โรนัลโดย้ายออกไปแต่เป็นจอร์จเมนเดสเอเย่นของโรนัลโดเองไม่ใช่หรือที่พยายามพาโรนัลโดย้ายหนีโอลด์ทราฟฟอร์ด ตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ไม่สำเร็จ ทุกคนรู้ดีว่าจอร์จเมนเดสพยายามขายโรนัลโดให้เชลซี ข่าวระบุว่าตอนนั้นจอร์จเมนเดสได้มีการพูดคุยกับท็อดโบลี่เจ้าของใหม่สิงห์บลูแล้วด้วย แต่สุดท้ายเขาก็ไม่เอาเพราะสู้ค่าเหนื่อยของพี่โดไม่ไหว สโมสรเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรครับที่จอร์จเมนเดสได้พยายามล่อให้มาซื้อโรนัลโดไปจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่สุดท้ายพี่เสือก็ไม่เอาเช่นกันรวมถึงอีกหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป ท้ายที่สุดแผนการของจอร์จเมนเดสที่จะพาพี่โดออกจากรั้วโรงละครแห่งความฝันก็ไม่สำเร็จ เขาจึงต้องอยู่กับทีมต่อมา ในขณะที่ทางฝั่งผู้จัดการทีมอย่างเอริกเทนฮากก็บอกอย่างชัดเจนว่า เขายังมองโรนัลโดเป็นส่วนสำคัญของทีม และเต็มใจที่จะปรับแผนของเขาเพื่อให้ซูเปอร์สตาร์โปรตุเกสมีที่ว่างในทีมของเขา แต่ก็มีเงื่อนไขว่าเขาจะต้องไม่คาดหวังว่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในทุกๆเกมเหมือนที่เคยผ่านมา ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ฟังดูสมเหตุสมผลนะครับ เพราะต้องไม่ลืมว่าโรนัลโดอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้วและกำลังจะ สามสิบแปด ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ส่วนอีก สองสาม คนที่โรนัลโดอ้างถึงไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงริชาร์ดอาร์โนและจอห์นเมอร์โทฟหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ยังไม่เคยเป็นข่าวให้เห็นมาก่อนเช่นกันว่าพวกเขาต้องการกำจัดโรนัลโดให้พ้นทีมไป แต่ฉากหลังว่าเขามีการพูดคุยกันยังไงนั้น ตอนนี้ยังไม่มีใครยืนยันได้ ประเด็นต่อมาครับประเด็นที่สามคือประเด็นที่โรนัลโดพูดถึงราฟ รานิกว่าเขาไม่เข้าใจถึงการตัดสินใจของสโมสรที่นำเอาราฟ รานิกเข้ามาในฐานะผู้จัดการทีม เพราะราฟ รานิกไม่ใช่แม้แต่เป็นผู้จัดการทีม ประเด็นนี้เซอร์ไพรส์พอสมควรนะครับ เพราะไม่น่าจะเป็นไปได้ที่คนอย่างโรนัลโดไม่เคยได้ยินชื่อหรือไม่เคยรู้จักชายที่ชื่อว่าราฟ รานิกมาก่อนจริงอยู่ว่ารานิกอาจจะใช้เวลาส่วนใหญ่ของเขาในโลกของฟุตบอลในฐานะผู้อำนวยการสโมสรแต่ทุกคนก็รู้ดีว่าเขาก็เคยทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมเช่นกันรานิกได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในบุคคลที่ทำให้ฟุตบอลเยอรมันไปสู่อีกระดับหนึ่ง เขาคือต้นแบบของระบบการเล่นที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างเกเกนเพรสซิ่งกุนซือชาวเยอรมันหลายคนทั้งเจอร์เกนคล็อปโทมัสทูเคิลและยูเรียนนาเกลส์มันต่างก็ยกให้เขาเป็นอาจารย์กันทั้งนั้น ฉะนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ครับที่โรนัลโดไม่รู้จักชายคนนี้ ถ้าพี่โดไม่รู้จักจริงๆ มันก็คงเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากๆล่ะครับ ประเด็นที่สี่ครับโรนัลโดพูดถึงสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจากไปผมก็ไม่เห็นพัฒนาการใดๆของสโมสรอีกเลย ความก้าวหน้าถือเป็นศูนย์ เช่น การที่สโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไล่โอเลกุนนาร์โซชาออกไปแล้วเอาคนที่เป็นผู้อำนวยการกีฬาอย่างราฟ รานิกเข้ามาแทนที่ ชายคนนี้ไม่ใช่แม้แต่โค้ชมันไม่ได้สร้างความประหลาดใจให้กับผมเท่านั้น แต่ยังทำให้คนทั้งโลกต้องประหลาดใจด้วย อุปกรณ์หลายอย่างก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อ่างจากุซี่สระว่ายน้ำโรงยิม หรือแม้แต่เทคโนโลยีบางจุด ห้องครัวเชฟ และผู้คนที่น่ารักมันเหมือนถูกหยุดเวลาเอาไว้ ตอนที่ผมย้ายกลับมาผมคิดว่าจะได้เห็นสิ่งต่างๆที่พัฒนาขึ้นทั้งเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐานใหม่ๆ แต่น่าเสียดายที่เราเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนที่ผมเคยเห็นเมื่อตอนอายุ ยี่สิบสาม ปี ผมคิดว่าแฟนบอลควรรู้ความจริง ผมต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสโมสร นี่คือเหตุผลที่ผมกลับมาแต่สโมสรกลับมีบางสิ่งบางอย่างภายในที่ไม่ช่วยให้เราไปถึงระดับสูงสุดเหมือนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอล เราควรจะอยู่ในตำแหน่ง top three แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในจุดนั้น ประเด็นนี้แอดเห็นด้วยกับโรนัลโดนะครับ อาจจะไม่ทั้งหมดแต่ส่วนใหญ่ใช่เลย สนามซ้อม สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของยูไนเต็ดดูยังเป็นรองมากในเรื่องนี้เมื่อเทียบกับเหล่าบิ๊กทีมที่อยู่ในกลุ่มบิ๊กซิกซ์ ยิ่งถ้าหากว่าเอาไปเปรียบเทียบกับทุกอย่างที่โรนัลโดเคยมีเมื่อสมัยตอนอยู่กับเรอัลมาดริดและยูเวนตุสนี่คนละเรื่องเลย เรื่องอื่นไม่รู้แต่เรื่องที่พี่โดบอกว่าตระกูลเกลเซอร์แทบไม่เคยสนใจในความเป็นไปของสโมสรนี่น่าจะใช่ครับ และยังมีอีกเรื่องที่น่าเห็นใจพี่โดมากๆนั่นคือ เหตุผลที่เขาได้อธิบายถึงการกลับมารายงานตัวกับทีมชาติในช่วงทัวร์ปรีซีซั่นโรนัลโดเผยว่าความจริงเขาได้แจ้งให้ผู้บริหารของสโมสรทราบไปแล้วว่า เขาไม่สามารถกลับมาร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้เนื่องจากลูกสาวของเขาไม่สบายอยู่โรงพยาบาล แต่สิ่งที่เขารู้สึกได้ในตอนนั้นคือดูเหมือนว่าผู้บริหารหลายคนของสโมสรไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูด ว่าเขาไม่เชื่อว่าผมกำลังมีปัญหาที่ต้องดูแล ซึ่งนั่นทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดมากๆ ผมรู้ว่าฟุตบอลมันสำคัญแค่ไหนต่อชีวิตของผม แต่ผมก็ไม่สามารถให้มันมาก่อนปัญหาสุขภาพของคนในบ้านผมได้ ไม่ว่าตอนนี้หรือเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว หรือต่อๆไปในอนาคตจุดยืนของผมสำหรับเรื่องนี้ไม่เคยเปลี่ยน ผมรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้อยู่เคียงข้างผม ตอนที่ผมต้องสูญเสียลูกชายแรกเกิดของผมไป มันเป็นช่วงเวลาที่ผมและภรรยาเจ็บปวดที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะรู้สึกได้ในฐานะของความเป็นพ่อแม่ ตอนนั้นแม้แต่แฟนบอลลิเวอร์พูลยังแสดงออกถึงความเสียใจที่ผมต้องประสบเรื่องร้ายๆแบบนั้นด้วยการร้องเพลง You Will Never Walk Alone ในขณะที่ Royal Family หรือสถาบันกษัตริย์ก็ได้ส่งพระราชสารมาแสดงความเสียใจด้วยกับความสูญเสียของผมดังกล่าว แต่วันนั้นวันที่ผมต้องเจอกับเรื่องราวที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต สโมสรและผู้บริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกเลยว่า พวกเขาอยู่เคียงข้างและให้กำลังใจผม โรนัลโดกล่าว และนี่คือเรื่องราวดราม่าทั้งหมดที่เกี่ยวกับคริสเตียโนโรนัลโดที่เด็กซ่าแมนยูพอสรุปได้ในตอนนี้ครับ แต่เชื่อว่ายังคงมีออกมาเรื่อยๆ เพราะไหนๆก็จะแตกหักกันไม่รักกันแล้วยายจะต้องให้เหลือเยื่อใยต่อกันอีก เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ